สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน นะ วันนี้นะครับนะเราจะมาตอบคำถาม นะที่ท่านผู้ชมหลายท่าน นะครับนะเคยถามว่า ทำ เกษตรผสมผสานนะครับ แล้วก็เอา รายได้มาจากไหนนะครับนะวันนี้เดี๋ยวทาง บ้านสวนของเรานั้นนะครับ จะมาตอบคำถามว่า หลังจากที่เราทำเกษตรแบบ ผสมผสานแล้วเนี่ยนะครับนะว่า เรามีรายได้จาก ทางไหนบ้างนะครับนะก็เดี๋ยววันนี้ นะครับนะจะพา ท่านผู้ชมนะครับนะมาดูคร่าวๆนะครับนะรายได้ที่ทาง บ้านสวนของเรานั้น นะครับนะที่ ได้ปฏิบัติมาแล้วก็มีรายได้ทุกวันนะครับนะก็ มาดูเลยนะครับอันดับแรกนะครับนะรายได้ที่เราได้นะครับนะเป็นรายวัน นะครับนะนั่นก็คือนี่เลยนะครับ นะ รายได้จากการ ที่เราขาย ผัก นะครับนะขายผักก็ ศูนย์เรียนรู้ของเรานะครับ หรือบ้านสวนของเราเนี่ยนะครับ นะผักที่ เราปลูกอยู่ณตอนนี้นะครับ ตามฤดูกาล นะครับนะตามฤดูกาล เพราะฉะนั้น นะครับพืชผักนะครับนะผักก็จะ เราจะมีรายได้เป็นรายวันนะครับนะแล้วก็ รายได้นั้นก็จะเป็นตามฤดูกาลนะครับนะจะไม่มีอะไรที่เป็น รายได้หลักนะครับนะในการทำเกษตรผสมผสานนะครับนะแต่ว่า ในช่วงนี้ฤดูนี้นะครับนะรายได้หลักที่ เราได้เป็นรายวันนะครับนะก็จะมี ถั่วฝักยาวนะครับนะถั่วฝักยาวที่ เรานะครับนะได้ปลูก นะครับได้ปลูกไว้นะครับเนี่ยเราก็ นะรายได้ตรงพื้นที่ตรงนี้นะครับนะรายได้ตรงส่วนนี้นี่ นะที่ เราได้นะครับนะก็จะตก นะพื้นที่แค่นี้นะครับนะก็ จะได้อยู่นะครับนะวันละ 200-300 บาทนะครับนะตอนเช้านะครับช่วงเช้า นะครับนะพอ ถั่วฝักยาวนะครับ นะถั่วฝักยาวหมดนะครับ เราก็ จะมีการรายได้ที่จาก พริกต่อเลยนะครับนะก็จะมี นะครับพริกที่เราปลูก นะครับนะเพื่อ เสริมขึ้นมาหลังจากที่ ถั่วฝักยาวของเรานั้นนะครับนะหมด อายุไปนะครับนะเราก็จะมาเก็บพริกต่อ นะครับ ซึ่ง ตอนนี้นะครับนะพริกของเราก็เริ่ม มี ก็เรียกว่าออกดอก นะครับออกดอกออก ผลแล้วนะครับนะเราก็จะขายในราคาที่ ย่อมเยานะครับนะราคาที่ ชาวบ้านนะครับนะสามารถจับ จ่ายใช้สอยได้นั่นเองนะครับ สำหรับรายได้รายวันอีกรายได้หนึ่งก็คือการเก็บ ไข่ขายนะครับนะการเก็บไข่ไก่นั่นเองนะครับนะซึ่ง ตรงนี้ก็จะเป็นรายได้รายวัน นะครับที่ทาง บ้านสวนของเรานั้นนะครับนะได้เลี้ยงไว้นะครับนะซึ่งเรา เลี้ยงไก่นะไว้ <coughs> ประมาณ10ตัวนะครับ10ตัวก็ เขาจะให้ไข่นะครับนะจะให้ไข่เราเนี่ยนะครับ นะวันละ10ฟองนะครับ10ฟองก็ นะครับนะใน3วันนะครับนะเราก็จะได้ไข่แผงหนึ่งนะครับซึ่งเราก็มี รายได้รายวันไปนะครับนะนอกจาก เราเลี้ยงไก่แล้ว
ก็ยังมี
เป็ดมีห่านมี หลายๆอย่างนะครับนะไม่ว่าจะเป็นเป็ดเทศไม่ว่าจะเป็นเป็ดไข่ นะครับนะตรงนี้ก็จะเป็น รายได้รายวันนะครับนะแล้วก็รายได้ราย สัปดาห์ไปนะครับนะถ้า มีคนมาขอซื้อนะครับนะเราก็สามารถที่จะจำหน่ายได้นะครับซึ่งเป็นการ เลี้ยงแบบผสมผสานนะครับนะเพื่อให้ เรานั้นนะครับได้มีรายได้ ทั้งปีนั่นเองนะครับนะเดี๋ยว เราจะมาสรุปคร่าวๆเลยนะครับว่า ในแต่ละปีนั้นนะครับนะเราจะมีรายได้ มากน้อยเท่าไหร่นะครับนะแล้วก็รอชมคลิปต่อไปนะครับนะรายได้ราย เดือนหรือรายสัปดาห์นะครับนะเราก็จะได้จากผลผลิตที่ เราปลูกไว้นะครับอย่างเช่น กล้วยนะครับนะอันนี้ก็จะเป็นกล้วย หอมทองนะครับนะซึ่ง เมื่อแก่เต็มที่นะครับนะทาง บ้านสวนของเรานั้นก็จะขายในราคาที่ ย่อมเยานะครับนะก็ขายในราคา หวีละ50 บาทนะครับนะหวีละ50 บาทก็ เครือหนึ่ง นะครับมีอยู่ประมาณ 5-6 หวีนะครับนะก็คูณ50เข้าไปนะครับก็ ตกไป นะครับนะเครือละ200กว่าบาทนะครับสมมุติถ้าเรามีหลายๆต้น นะครับนะตรงนี้เราก็จะได้เป็น รายได้รายเดือนรายสัปดาห์ไปนะครับนะก็ รายได้ตัวนี้นะครับก็เป็น รายได้รายเดือนรายสัปดาห์นะครับนะก็มีกล้วย นั่นเองนะครับนะสำหรับมะพร้าวนะครับนะมะพร้าวนี่ก็จะเป็น รายได้รายเดือนรายสัปดาห์นะครับนะซึ่ง ทางบ้านสวนของเรานั้นก็ ตอนนี้นะครับนะมะพร้าวนะครับนะก็มีผลผลิตแล้วนะครับนะเราก็ จำหน่ายในราคาที่ ย่อมเยานะครับนะคือเราขายใน ราคาลูกละ10 บาทนะครับนะ10 บาทก็ ทลายหนึ่งก็จะมีอยู่นะครับนะเกือบ ทลายหนึ่งนะครับเราก็จะเก็บไว้ประมาณสัก10 ลูกนะครับ10 ลูกก็ ทลายหนึ่งนะครับลูกละ10 บาทก็ ตกไปทลายละ100นะครับนะนี่ก็จะเป็น รายได้นะครับราย สัปดาห์รายได้รายเดือนอีกนะครับนะตัว ผลผลิตอีกอย่างหนึ่งนะครับนะที่ทำให้ ท่านผู้ชมนะครับที่สอบถามมาว่า รายได้นะครับนะมาจากไหนในการทำเกษตรผสมผสานนะครับซึ่ง เรา ไม่มีอะไรเป็นรายได้หลักนะครับนะเราก็ ผสมผสานกันไปนะครับนะไม่ว่าจะเป็น ปลานะครับนะปลูกพืช หลายๆอย่างนะครับนะเวลาเราปลูกพืชก็ แนะนำนะครับอย่า ไปปลูกอะไรที่ อย่างเดียวให้มันเยอะนะครับนะพยายามปลูกให้มัน ผสมผสานกันไปนะครับนะให้มีรายได้ นะครับซึ่งรายได้ผลไม้นั้นก็เป็นไปตาม ฤดูกาลนะครับนะเป็นไปตามฤดูกาลที่ เขาให้ผลผลิตของเรานะครับซึ่งอันนั้นก็จะเป็นรายได้รายเดือนราย สัปดาห์ไปนะครับ นอกจาก กล้วยนะครับนะนอกจากกล้วยนอกจากผลไม้แล้วนะครับนะ รายได้รายสัปดาห์ รายเดือนนะครับนะอีกตัวหนึ่งก็คือ นี่เลยนะครับปลานะครับปลาที่เราเลี้ยงนะครับนะก็ ตัวนี้ก็จะเป็น รายได้รายเดือนรายสัปดาห์นะครับนะก็ สามารถที่จะสร้างรายได้ให้เรานะครับนะแล้วก็ การเลี้ยงปลานะครับนะถ้าเราจะเอารายได้นะครับนะให้เราเลี้ยง ไว้ใน กระชังนะครับนะลักษณะนี้นะครับนะเพื่อที่จะ หนึ่งก็คือเรา สามารถที่จะ จับนะครับขาย ได้ง่ายนั่นเองนะครับนะจับขายได้ง่าย นะครับนะง่ายต่อการจับขายนะครับแล้วก็ เราสามารถที่จะคุมอาหารได้นะครับนะเมื่อเราคุมอาหารได้นะครับนะก็ปลาอย่างเช่นปลา ดุก บิ๊กอุยนะครับนะก็ ประมาณ2 เดือนครึ่งนะครับนะเราก็ จำหน่ายได้นะครับนะจำหน่ายจับขายได้นะครับตัวนี้ก็ ถ้าเราให้อาหารอย่างเดียว อาหารเม็ดสำเร็จรูปเนี่ยนะครับ พอเราจับขายเนี่ย นะครับนะตรงนี้รายได้ก็ เมื่อเราหักค่าหัวอาหารไปแล้วเนี่ยนะครับนะก็จะอยู่ประมาณ ครึ่งต่อครึ่งนะครับนะกำไรครึ่งต่อครึ่ง นะครับนะตรงนี้ก็จะเป็นอีก รายได้รายเดือนนะครับรายสัปดาห์อีก ตัวหนึ่งนะครับนะก็ นอกจากผลไม้นะครับนะก็จะเป็น เนี่ยแหละครับนะปลากบ นะครับนะปลากบ ตรงนี้นะครับนะเราก็สามารถที่จะ เลี้ยงขึ้นมาให้เป็น รายได้รายเดือนรายสัปดาห์ได้นะครับสำหรับรายได้รายปีนะครับนะเราก็จะเป็น เกี่ยวกับการเลี้ยงสัตว์ใหญ่นะครับนะอย่างเช่น วัวนะครับนะวัวก็จะเป็น รายได้รายปีนะครับวัวควาย หมูนะครับนะพวกนี้ก็จะเป็นรายได้รายปี นะครับซึ่งก็เป็น ที่รายได้รายปีนั้นก็คือเราเลี้ยงนะครับเลี้ยงเพื่อที่จะ ขายเขาในช่วงที่1ปีนะครับ1ปีเราก็ตีราคาไปนะครับนะในสมมติตัวนี้ นะครับนะก็ได้คลอดมาเมื่อวันที่15 มกรานะครับนะก็ ปี66นะครับนะพอ ไปประมาณ15 มกราปี67นะครับนะเราก็ ตีไปแล้วนะครับนะตัวละหมื่น นะครับนะในราคาขั้นต่ำก็คือตัวละ10,000 บาท นะครับสมมติว่าถ้าเรามีแม่พันธุ์อยู่5ตัว นะครับมีแม่พันธุ์อยู่5ตัวแล้วเขาให้ลูก ทุกๆปีนะครับนะ ปีละ5ตัวนะครับเราก็ตี คร่าวๆไปก็ ตกไป ตัวละ10,000 บาทแล้วก็มีเงินเก็บรายปีเป็น 50,000 บาทนั่นเองนะครับนะอันนี้ก็จะเป็นการ เลี้ยงสัตว์นะตัวใหญ่ที่ ให้รายได้เป็นรายปีนะครับนะนอกจากเป็น วัวนะครับนะก็จะมีควายมีหมู นะครับตัวนี้แต่เวลาเราเลี้ยงนะครับนะก็ ไม่ต้องเลี้ยงเยอะนะครับนะไม่ต้องเลี้ยงเยอะนะถ้าเรา เลี้ยงเยอะนะครับนะก็จะเป็น ภาระให้เรานะครับต้องหา หญ้าหา เกี่ยวหญ้าเกี่ยวอะไรให้เขากินอีกหาฟางหาอะไรอีกนะครับซึ่ง ตรงนั้นก็ นะครับนะจะเพิ่มภาระให้กับเรานะครับซึ่งเราก็ ไม่มีเวลาไปทำอย่างอื่นนะครับนะเพราะฉะนั้นก็ แนะนำให้ท่านเลี้ยง นะครับนะอย่างละ ตัว2ตัวนะครับนะเพื่อที่จะ เป็นเงินเก็บรายปีของเราเป็นรายได้รายปีของเราไป นะครับนะ ก็ ฝากท่านผู้ชมนะครับนะสำหรับ ท่านผู้ชมที่ หลายท่านที่สอบถามมาว่า มีรายได้มาจากไหนนะครับตอนนี้เราก็ สรุปคร่าวๆนะครับนะให้ ท่านผู้ชมนั้นได้ ดูกันแล้วนะครับว่ารายได้รายวันมาจากไหนนะครับรายได้ รายเดือนรายสัปดาห์มาจากไหนนะครับนะอันนี้ก็ หวังว่าคงจะให้ประโยชน์ นะครับกับท่าน ผู้ชม นะครับนำไป ปรับใช้นะครับนะในชีวิตประจำวันของตัวเองนะครับได้ไม่มากก็น้อยนะครับนะก็ คลิปนี้นะครับนะขออนุญาตจบ คลิปสั้นๆนะครับนะแล้วก็กระบวนการเทคนิคต่างๆที่ ทำขึ้นมาก็ ขออนุญาต จบคลิปไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ